จะงอยแบบเนี่ยน่าสงสารมากเลยอ่ะจะถังคอมันแล้วน่ะ
ใช่
หมอบอกว่าถ้าดื้อก็อาจจะได้วางยาสลบเพราะว่าเราโทรปรึกษาหมอแล้ว
ตัวนี้อาจจะเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
อันนี้คือแอปเปิล
เขา ใช่ครับเข้ามาพร้อมกันกับมะนาวนะครับ เรามีคลิปสวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Oxza 99นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพานกมาตัดจะงอยปากนะครับผม
ปากเขาเป็นอะไรครับ
ปากเขามันยาวนะครับ
มากับใครสวัสดีค่ะพี่ไอ
มากับ พี่น้ำแข็งนะครับผม
<laughs> โอเค จะงอยแบบเนี่ยน่าสงสารมากเลยอ่ะจะถังคอมันแล้วน่ะ
ใช่
หมอบอกว่าถ้าดื้อก็อาจจะได้วางยาสลบเพราะว่าเราโทรปรึกษาหมอแล้ว
ตัวนี้อาจจะเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
อันนี้คือแอปเปิล
เขา ใช่ครับเข้ามาพร้อมกันกับมะนาวนะครับ เรามีคลิปให้คลิปประกอบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเขามาตัดนะครับ เพราะว่าเขากินกับข้าวลำบากนะครับ
ไป
แล้วก็ตัวจอยข้างล่างเขาแตกด้วย
ที่โรงพยาบาลอะไรครับ
โรงพยาบาล ขำควน
คำ
ขำ
หวนคำ
ขวนคำ โอเคครับลงไปเลย
ครับ เอ้ย
ไปกันเลย
ไปกันเลย อะไร ว้าว อันนี้เขาจะรักษาสัตว์แปลก โอ้สัตว์พวกสัตว์ป่าสัตว์ exotic ยังสิแมวสัตว์ ไป เข้าไปหาหมอเลยนกไม่แต่งามๆ ป่า ป่าป่าป่า สวัสดีครับ ไอ้เคยมาหนีไป ฮะ ไอ้ไม่เคยมาเลยล่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปพบคุณหมอเลย ไปเข้าไป
นี่มึงเด็บมันเหรอนกเด็บมันเหรอ
จนมาสีทางคอแล้วนะ ดูดิน้องน่ะ จนแบบเหนียงอ่ะมันสีทางคอแล้วไปเข้าไปหาไปไหน
ไปรอข้างนอกนะครับผมเพราะมันไม่มีที่นั่งนะ
ฮะ
คุณหมอมีนัดไปดาวการอีกทีวันที่22 ใช่ครับใช่อันนี้ยังไม่รวมตัวเพิ่ม ถ้าเราตัวเพิ่ม ข้าวใช่ครับค่าตัวเพิ่ม
เจ้าผมเพิ่มเพิ่มเจ้าผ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 มเพิ่มเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเจ้าผมเพิ่ม ไอรีไอรีเบังเต้นเจ้าผมเพิ่มไอรีเบังนี่เจ้าผมเพิ่มเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเจ้าผมเพิ่ม เจ้าผมเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเจ้าผมเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม อะไรสวัสดีครับ เจ้าผมเพิ่มเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเจ้าผมเพิ่มหมอนังซึมซึมเศร้าทำไมเจ้าผมเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเจ้าเพิ่มเจ้าเพิ่มเจ้าผมเพิ่มเพิ่มเจ้าผมเพิ่ม
แม่แม่มาเบิ่งแม่
แล้วนี่มีกระต่ายป่ะเนี่ย
แม่มาเบิ่งแม่ แล้วเบิ่งอาหารที่เขาให้
เนี่ยบ่มีไงลียาอาหารลูกบ่ต้องไปซื้ออยู่ทางนั้น
นี่ อาหารที่เขาให้รวมมิตร
สวัสดีครับ
เบิ่งอาหารดิ
อืม
อาหารรวมมิตร
เออ
ค่ารักษาเลย950
โอ้รวมทั้งหมดยาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 950
เดี๋ยวไป
แคลเซียม200 บาท
กินให้กินหมด
ใช่ครับแล้วก็แช่ตู้เย็นด้วยนะ200
แล้วออกจากตู้เย็นแล้วก็กินเย็นๆด้วย
แช่ตู้เย็น
ผมนั่งใกล้เขาเข้าเท้ามาเขี่ย
หรอ
ครับเอาเล็บ
ทำไมเธอเป็นผู้หญิงเหรอชอบผู้ชายเหรอเธอกลับบ้านกันนะ ฉันกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวไปดู แอปเปิลอยู่ในรถกันว่าเป็นยังไง นี่ค่ะได้ยา
อันนี้ก็คือ ตัวเงินตัวทองต่างประเทศนะครับ
อือฮึ บอกิ่งกาแล้วเนาะ
เอา
เดี๋ยวเราจะเอาน้องออกมาดู ได้อะไรบ้างคะบ็อกซ่า
ก็เป็นแคลเซียมนะครับผมเป็นแคลเซียมบำรุงนกนะครับ
ที่ยาต้องไปทานเนาะ
แล้วก็มียาเสริมภูมิคุ้มกันของนกนะครับผมในหน้าฝนนะครับผม
อ่าฮะช่วงหน้าฝนใช่ไหม
ใช่ครับช่วงหน้าฝน
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรดูใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ค่อยมาสอบถามเราได้เนาะ
ใช่ครับ ก็คือถ้านกกินแล้วนี่มีเกาะออกมีเหงื่อไอก็ นเลย
<laughs> อันนี้เป็นไรตัดแล้วคุณหมอใจดีมากไหนดูจะงอยปากเซียวซ่าเอามาดู
ตังงอยตังงอย
นี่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 อยู่ข้างบนนะเห็นไหมเอามาด้วย
เอาเหรอ
นี่ ไหนดูดินี่ตัดออกมาคือยาวย้วยมากเลยครับ
ครับก็มันเคียงนะครับผม เคียงท้องนะครับเคียง
เครื่อง <laughs> มันเคืองเขาบอกว่าคุณหมอแนะนำว่าน่าจะเป็นขาดแคลเซียมหรือผิดปกติเกี่ยวกับแคลเซียมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คุณหมอตกใจคุณหมอว่าทำไมน้องเขาเก่งจังกินอาหารยังได้อยู่แม่ก็เลยโอ
ทำไม้รู้ไหมครับเขาเอาอาหารเนี่ยไปละลายกับน้ำที่เราให้แล้วก็กินเลย
เขาเก่งอ่ะ โอเคครับเอาน้ำให้เขากินหน่อยเอาค่ะอ่ะเท
เทเม็ด
ใส่เพราะว่ากระปุกน้ำมันหัว มันเหี่ยออก
เยอะเอาที่
เอาออกมาไหม บินเวิร์นเวิร์นเลยนะเนี่ย
ตัดปีกก็
โอเคครับ
จานลงมาของว่าเลย มันมาบินไปใส่
โอเค เอาออกมา
เก่ง
เขาเก่งนะเนี่ยเขาเก่งนะ เอาน้ำเทให้เขากินเขาหิวน้ำเขาโคเละแนวกินออกมานั่นเห็นปะ
ที่ไหนครับ ที่อยู่ไหน
เทใส่ไอ้นี่เลย ไอ้เนี่ยเขาหิวน้ำเอาค่ะ เพราะว่าไอ้กระบอกน้ำของเขาไอ้ตรงไอ้นั่นมันหลุดให้เขากินแค่นั้นพอครับ เขาหิวเริ่มดื้อแล้ว
ครับเพราะว่า ปกติแล้วตัวนี้จะจับยากสุดนะครับออกกรงเขาจะกลัวเขาไม่กัดครับ แล้วไอ้ตุกปากข้างล่างคุณหมอบอกว่าไง
เขาก็บอกว่ามันขาดแคลเซียม
ถ้ากินแล้วก็ยังงอ
เราต้องขูดให้เขาถ้าให้เป็นก้อนไม่ได้ครับ โอเคครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
หลับแล้ว ง่วงนอนหลับแล้วแต่ว่าการจะเลี้ยงสัตว์นะต้องมีเวลาและที่สำคัญต้องมีเงิน <laughs> เวลาเขาเป็นอะไร
ครับ
ต้องดูแลเขาดีๆจะเอาอะไรมาเลี้ยงต้องดูสภาพกระเป๋าตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ อย่างผมเหมือนกันครับผมซื้อจูก้ามาก็หมดเหมือน
ไม่ใช่อะไรนะ มันต้องดูแลเขาเวลาเขาเจ็บป่วยโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนหน้าหนาวอย่างเงี้ยดู
จูก้าเป็นสัตว์ตระกูล exotic นะครับ
หน้าร้อนก็ต้องดูอีก
ใช่
เพราะว่าร้อนเกินไปเขาอาจ
บ่มีอย่างพอดีจากอย่างครับบอกซื้อค่ะ
คือซะแต่ว่าได้เลี้ยงแล้วมันก็ติดเหมือนเดิม
ใช่ครับ
บ๊ายบายแอปเปิลค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะ
จูก้าผมก็อยู่ดีสบายนะครับผมไม่ได้แค่ไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปจริงๆแล้วเดี๋ยวอัปเดตชูก้าใหม่
แล้วก็จะฝอยเหมือนเดิมนะครับผมตากล้องก็จะฝอยเหมือนเดิมนะครับเพราะตากล้องคันปากนะครับ
เออฮะ <laughs>